โอ้ย
หลังเขียวอีกครับผม
หากะยากเก็บกะยาก
อุ้ย
งามให้หน่อยเนาะ
หลังเขียวด้วยครับ
อุ้ย
งามบ่ดอกใหญ่ครับ ป๊าด ดอก
อิ่มบ่ ซุปอิ่มบ่ สองดอก
ซุปอิ่มครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้า ทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พ้อกันวันที่ 7 หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
7 ธันวาคม 2567 จ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพามาตามเห็ดบดเห็ดลมคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
พี่กันเหมือนทำมาใส่บัดนี้
มื้อนี้มาไม้ใหม่ครับผม มาภู เพิ่นเอิ้นภูเอือดครับผม
จ้า กะบ่เคยมาเนาะ
แม่นครับผม ของตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลคือเก่าล่ะครับผม
จ้า เฮาก็มากับทีมงานเก่าคือเก่าจ้า แม่นครับผม มากับพ่อปาหมีกับแม่ปาหมีคือเก่า ช่องอีสานบ้านฉันจ้า มื้อนี้มาเพิ่มเติมเมียวหน่อยก็มานำเนาะ
แม่นครับผม
กะไปตามลุ้นตามชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้า มื้อนี้ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะจ้า ไปกันเลยจ้า
ไปครับผม มื้อนี้มาเปลี่ยนหมายอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้ขึ้นมาภูหยังเอิ้นก็
ภูเอือด
ภูเอือดใหญ่ครับผม โอ้ย เมื่อยขนาดเด้อพี่น้อง ปีนขึ้นมาหลังภูนี่ แต่มาพ้อครับผมนี่
อันนี้เล็มมานี่บ่ได้ทันถ่าย
เล็มมาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหรอกครับผม
มันหน่อยพี่น้อง
มันหน่อยเพราะกระเทินครับผม
ก็คือเมื่อวานแน่นอนวันนี้เนาะ
แม่นครับ โอ้ บ่คือเมื่อวานเลย
วันนี้ไม่เหมือนวันวาน <laughs> คนละภู คนละภูจ้ะพี่น้อง สีไอ้ดอกงามตัวละ
ดอกงามเลยครับผม เกิดอยู่ไม้แก่นหลอนครับผม
ปาด
โอ้ ยกใหม่ขึ้นเลย
ค้อนบิน <laughs> บินหย่อนยังหย่อนเพิ่นหยาบพี่น้อง ดึงบ่ขึ้น นี่ ยังงามอยู่ ปาดพี่น้องยาง
มันปาดเห็ด
<laughs> ปาดยาง ปาดยางได้มื้อนี้พี่น้อง ปีนภูกับว่าสันสูงสูงว่ามันตึก หาห่วยตึกบ่แม่นสิตึก สาวสั่นเพิ่นบ่อายความสูง
พูดแล้วมันตึกไป
ดอกเห็ดในโพดโพ แต่ว่าหน่อยพี่น้องเอ้ย
นี่ครับผม บัดตัวใดเล็มมาหม่องละดอกจังซี่ล่ะครับ ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับผม
ล่างดอกยางไปคนละหม่องค่ะพี่น้อง เพื่อสิเอิ้นมาหากัน เลยบ่ได้ถ่ายจ้ะ เพื่อสิพ้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ย่างทั่วภู
เพื่อสินำหาพ้อ จนลงจากภู
เป็นเห็ดหลังเขียวอีกคือเก่าเด้อครับผม ผู้นั้นแต่ดอกใหญ่ๆ
สอง สี่ หก แปด 10 10 ดอก
นับได้เนาะ
นับได้บ่คือ โอ้ย
หลังเขียวอีกครับผม
หลังเขียว
พอ
หากะยาก เก็บ
หาอ่อนบ่มีดอกครับช่วงนี้
บ่มีจ้ะ บ่มี
มีแต่หลังเขียว
หาก็หายาก เก็บก็เก็บยากเด้อพี่น้อง แต่ว่าเห็ดรุ่นนี้ทนทานเนาะ
แม่น อมตะ
อมตะเด้อจ้ะพี่น้อง เอ้ย <laughs> นี่ ไป อีกจ้ะ ดอกน้อยเนาะ ขอนนี่เนาะ
แม่นครับผม
สมงาเพิ่น แต่ว่าเป็นหลังเขียวจ้ะ งาน้อยกะดอกน้อยพี่น้อง คนนะ
มื้อนี้สิหาดอกใหญ่ๆ บ่ค่อยเห็นนะครับมื้อนี้
หายาก
หายาก
ยาก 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 <laughs> อีกจ้ะ เหลืออยู่ใต้ขอนจ้ะ ใต้ท้องขอนเนาะ
แม่นครับ หลังเขียวเบิดบัดที่พี่น้องเลย
เหลือหมดแล้วจ้ะ
เขียวหมดแล้วครับผม
ดีแน่ที่ว่าบ่กระด้าง ยังกำฟึดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ขอนน้อยๆ แต่เห็ดดอกใหญ่ๆ อยู่จ้ะ ขอนนี่เนาะ จ้ะ กำฟึด จ้ะ ปาด
อยู่ในหากเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย ดอกงามเด้อครับผม
หลังเขียว นี่จ้ะ
ทีมงานมานำกัน คือเก่าครับผม มื้อนี้เพิ่มเติมคือมิวน้อยอีสานบ้านนามานำครับผมมื้อนี้
อู้ งามเด้ออ้าย ออกในหากแล้วเนี่ย
แม่นครับผม
ต้องหาเล็มนำหากแล้วพี่น้องจังเหลือจ้ะ
ในงาเพิ่นนั่นคือ
แม่นจ้ะ ที่ก็คือในงานี่
นี่ครับผม ที่ก็คือเนี่ยครับผม โอ้
หลังเขียว
หลังเขียวครับผม
เขียวกำฟึด
มีแต่รุ่นนี้แหละครับ กับกระด้างต่อไปครับผม จักหน่อยก็หลังเขียว ถ้ามีไผเห็นก็กลายเป็นกระด้างคือเก่าครับผม
เอาแบกค้อนเก็บไปเลยเดี๋ยวนี้ ไอ้บ่ยับมาอีกวะ บ่หันบ่ เออ <laughs> เฮ็ดคือจอบหยังนี่เนาะ
ไปบ่ได้คาหิน
อ๋อ ป้าด พี่น้องอย่าว่าซะเด้อจ้ะพี่น้อง
พี่น้องเพิ่นถามว่า เอฟซีเพิ่นถามว่า พ่อกิ๊กมันเกิดในกกอิหยัง ต้นแคน ก็สิมีกกตะเคียนนี่นะครับ ตะเคียนหรือว่า
อีสานเอิ้นว่าต้นแคน
ต้นแคนหินเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ว่าภาษากลางจะเอิ้นตะเคียน พาดหลายอยู่เด้อ แต่ว่าเพิ่น
แต่ว่ากกซี่ก็เกิดเด้อครับผม
ตะเคียนหิน แล้วก็ต้นซี แล้วก็ต้นฮัง ต้นกอก็เกิดเนาะ
กกแต้
จ้ะ นี่จ้ะ
บางหันเอาในง่าเพิ่นมาเอาในต้นเพิ่นอีกครับ
แม่น ในขอนจ้ะ
ในขอนเพิ่น
โอ้ย ยังเปียกๆ อยู่ขอนนะ
เป็นตาออกอีกเนาะ
ออกอีกก็โหลดครับ ผักเม็กเหลือมป่อง
อันนี้ยังเนาะกิน
อันนี้เก็บออกจากขอนซื่อๆ แล้วจ้ะ เพราะว่าแมงกินเกือบเบิด เก็บออกให้เพิ่นออกใหม่เนาะ
แม่นครับ
ขอนเปียกแฮงเด้อ จ้ะ รุ่น
<laughs>
หยังนี่เขาเอิ้น รุ่นมาตรฐาน
กำฟืนมาตรฐานหลังเขียว ครับผม รุ่นซุปใส่งาแซ่บๆ ที่ละครับ
ย่างเตะหน้าเตะหลังเด้อพี่น้อง คุบหนูคุบหยังไปแล้วล่ะ คุบหนูคุบกบไปแล้วล่ะเนาะ ปูนพี่น้องเอ้ย
ออกเบิดกาบเลยเนาะ
กาบที่ละอ้าย
พลังมากเหลือเกิน
ปาด คันว่าว่าเมื่อยบ่ ดึงออก ปูนพี่น้อง เอ้ย ขอนมันเปียกแฮง ยังให้เอากรรไกรมาตัด บ่ได้จ้ะ เอ้ย โอ้ ปาด
ขอนยังซุ่มอยู่
เปียกเลยเนาะ เขาเอิ้น
วันนั้นเก็บออกซื่อ
ๆ เก็บออกเนาะ
แม่น เก็บออก เก็บออกนำครับผม รอบหน้าเพิ่นจะได้เกิดดีๆ นี่ครับ อีก อุ้ย ขอนหลอนครับผม ดอกงามแฮงแท้
แม่ข้างทางเนาะ
ครับผม อุ้ย
งามแฮงเนาะอ้ายเนาะ
หลังเขียวด้วยครับนี่
อุ้ย
งามบ่
งาม
อุ้ย ฟังเสียงผวดโลด
นี่
เอาดึงครับ
มันเก็บก่อน
นี่ สิเหลือหยังตุ่ม
เอาหลายใจบ่อ้าย
คือหลายใจแท้เนาะเจ้า อุ้ย หลังเขียวงามคือหยังนี่ครับผม
หลายใจ หลายใจแต่เก็บเห็ดนี่ล่ะ
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ย
พี่น้องจ้า ดึงจนหัวสั่น หัวฟาดหัวค้อน คือแม่ว่าเนาะ พี่อีก พี่อีกค่ะก่อน จ้ะ แล้วก็อยู่มีคนเห็น
ไป คุณครับผม ขอนอยู่ในพอดีครับผม
นี่จ้ะ โอ้ย ขอนหล่อนนี่แหละ
ขอนหล่อนครับผม
เกาะถุงมือ บ่เข้ากับตาเลย ดึงออกมาหน่อยพี่น้อง
คุณอีกข้างในอีกชั้นหนึ่งครับผม
นี่ยังอีกจุ่มหนึ่ง
โอ้ย คุณครับผม เข้าไปในอีกครับ
โอ้ย หลายเติบ
หลายเติบบ่
หลายเติบ เป็นสั่นเลย เอาเลยได้นี่ ถ่ายแล้วบ่
นี่เป็นสันเลยเนาะ
เป็นสันอยู่จ้ะ โอ้ย ออกเบิดกาบอีก
ขนาดขอนหลอนๆ เนาะ
จ้ะ คือจั่งอันสาวอยู่แว่นำกัน บางหันไปใส่ละ
จังหวะ
เอิ้นก็บ่ปาก เขาย่างมาก่อนแล้วบ่
แม่นครับผม คาดว่าเขาสิย่างออกก่อน
โอ้ย พี่น้อง หยาบแฮงเลยจ้ะ บ่ถนอมสิเก็บออก บ่เอา เต็มตาอยู่ดอกเฮา แต่ว่าจุ่มหนึ่งเฮาเอาม้วนเก็บก่อน เฮาใส่ถุงแยงเนาะ
แม่นครับ
ไป อีกจ้ะ ขอนหล่อน เก็บง่าย ดอกสองดอก โอ้ย หมดบ่ หวย <laughs> ปัดซื่อๆ หลุดเลย โอ้ย เพิ่นยังอ่อน อ้ายเอ้ย ฮอดแต่เห็นเห็ดอ่อนพี่น้อง อ่อนปลายขาวเด้อจ้ะ อ๋อ กำลังสิขึ้นไปเห็นอีกจ้ะพี่น้อง อ๋อ มาเห็นเห็ดบัดสิเมื่อ ยังบ่แข็งแฮงเลยนี่อ้าย
ไป เล็มขอนละเล็กละน้อยไปครับมื้อนี้
แม่น อุ้ย
เพราะว่าเห็ดหายากกว่าเมื่อวานนี่ครับผม
นี่ เราก็จะเที่ยวจะเที่ยว เห็นอยู่ปะ <laughs> หมุนก็ได้นี่ บ่ได้เที่ยวได้นี่ ว้าว เอาน้ำมูจ้ะ ไป ไป พี่น้อง
เนี่ยพี่น้องผม
สองดอก สองดอก หูช้าง
ดอกใหญ่คักครับ ป๊าด ดอก
อิ่มบ่ ซุปอิ่มบ่ สองดอก
ซุปอิ่มครับผม
เอ้ย
อวยกลับแล้วเด้อครับ นี่สิพาอวยกลับแล้วครับผม
นี่
ได้เต็มตาแล้วครับผม ในถุงพายก็มีอีกครับผม ถุงแยง ไปครับผม หาทางเมือครับผม เอาครับผม ได้เวลาพากลับบ้านแล้วเด้อครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟซี ทุกคนทุกท่านครับผม มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานครับมื้อนี้ ขึ้นมาพิกัดใหม่ ภูใหม่ ได้หลายได้หน่อยปานใดครับผมมื้อนี้
ได้เมื่อยขนาดพี่น้องเอ้ย ภูสูงสูงเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าเห็ดก็พอได้อยู่จ้ะ แต่ว่าหันบ่หลายเนาะ
แม่นครับ
บ่มีอลังการ บ่หลาดฝาดคือมื้อนั้นเด้อจ้ะพี่น้อง มีแต่เล็มหม่องละดอกสองดอกสามดอกสี่ห้าดอกไปเนาะ แต่ว่าหันดอกงามอยู่จ้า ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานพอได้กินพอได้ซุปเนาะ
แม่นครับผม
ได้หลายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง
ในถุงผ้านี่ก็เป็นกระด้างแน่ครับผม
กระด้างบ่หลายจ้ะ
แล้วก็หลังเขียว ส่วนมากจะหลังเขียวแหละครับผม
แม่นจ้ะ
ปลายขาวก็บ่ค่อยมีหรอกครับผม
บ่หมานเท่าเมื่อวาน แต่ก็ถือว่าหมานในช่วงเห็ดหายากเนาะ
แม่นครับผม
จ้า สำหรับผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นคลิปของวันที่ 7 เนาะจ้ะ ธันวาคม 2567 จ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้า ถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืม ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ที่คอมเมนต์ดีๆ เข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า ไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอฟซีทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้พ่อกิ๊กแม่กิ๊กครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม กลับบ้านพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ